สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาพูดคุยเนาะแล้วก็แลกเปลี่ยนข่าวสารละกัน มุมมองนะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องความรักเนาะระหว่างอ้อมเองกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทุกๆความรักนะคะ เรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันละกันง่าย ๆนะคะ ก็ ฝากช่องทางการติดตามอ้อมด้วยนะคะ ที่อ้อมได้พูดกัน หรือว่าในทุกๆคลิปเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นะคะ รายการนี้เลยแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใน Facebook ก็จะมีเรียกว่า เหมาะสำหรับคนที่อยากปรึกษาปัญหาความรักของตนเองนะคะ กับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ แบบส่วนตัวกับอ้อมโดยตรงก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดอ้อมได้เลยนะคะ ที่ทางเพจ Facebook Fanpage นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมจะมาพูดถึง4 ข้อปฏิบัตินะคะ ถ้าคุณอยากมีแฟนเป็นผู้ชายญี่ปุ่น เนาะก็คือต้องเรียกว่าการเป็น แฟนผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไปนะคะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายในทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะการเรียกว่าทัศนคติมุมมองแล้วก็การปรับจูนเข้าหากันนะคะคือเรียกว่ามันด้วยความต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างเรียกว่าการใช้ชีวิตของแต่ละที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นมันย่อมมีความแตกต่างกันเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะก็ลองมาฟังกันดูนะคะว่า4ข้อปฏิบัติเนี่ย เมื่อคุณเป็นแฟนผู้ชายญี่ปุ่นแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือสั้นๆ4ข้อก็อ้อมเชื่อว่า4ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่อ้อมมองว่ามันก็เกินครึ่งที่จะสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าได้ดีนะคะ อันดับแรกก็คือว่า คุณจะต้องเรียกว่า เตรียมใจ กับการรับความยากที่จะเกิดขึ้น ความยากในทุกๆเรื่องนะคะ คืออ้อมขออนุญาตไม่เจาะจงในเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าความยากในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นอย่างที่อ้อมพูดไปเมื่อสักครู่คือทัศนคตินะคะ ความคิดนั่นเอง ความคิดความเข้าใจ ของกันและกันเนาะ นิสัยส่วนตัว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสว่างหรือว่าด้านมืด ด้านสีเทาๆของกันและกันนะคะ ที่อาจจะยังไม่เคยเจอนะคะ ซึ่งมันเป็นแน่นอนมันเป็นสิ่งที่หลังจากที่คุณคบกันเป็นแฟนแล้วเนี่ย คือ คุณจะต้องได้เจออยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะสามารถปรับได้มากขนาดไหนนะคะ นอกจากนิสัยแล้วก็คือเรื่องอารมณ์ส่วนตัวนะคะ ที่เราจะต้องพยายามควบคุมนะคะ ควบคุมให้มันอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในขอบเขตให้มันได้เยอะมากที่สุดนะคะ ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะ หลายๆด้านเนาะ อันนี้คือความยากที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนพยายามเรียนรู้แล้วก็ลองหาวิธีรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้นะคะ จะเรียนรู้ได้ยังไง เรียนรู้ด้วยวิธีไหนก็สามารถที่จะเรียกว่าย้อนเข้าไปดูคลิปอ้อมได้เลยนะคะ ในช่องอ้อมมีหลายๆเรื่องหลายๆเรียกว่าหลายๆปัญหาหลายๆมุมมองที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปเลือกฟังได้นะคะ ก็ข้อที่2เนาะ นอกจากความยากข้อแรกที่อ้อมบอกไป ข้อ2ก็คือต้องเรียนรู้แล้วก็เคารพวัฒนธรรมของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นมารยาทสังคม โดยเฉพาะอย่างคนญี่ปุ่นเอง ผู้ชายญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเรียกว่าชาตินิยมเขาค่อนข้างสูงอะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วว่าวิธีการปฏิบัติเนี่ยคือเราจะต้องค่อนข้างที่จะปรับไปหาเขาเป็นส่วนมากอยู่แล้วนะคะ คือไม่ใช่เขาปรับหาเราฝ่ายเดียว ถ้าเขาปรับหาเราฝ่ายเดียว แล้วเราไม่ค่อยพยายามที่จะปรับอะไรเลย อันนี้แน่นอนว่าความรักของคุณอะมันจะไปแทบที่จะไม่ค่อยได้ หรือว่าจะต้องตะกุกตะกัก หรือมีอุปสรรคกลางทางอยู่ตลอดเวลา มันจะไม่ smooth นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมเขาให้ได้เยอะมากที่สุด เขามีวิธีการทำงานยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง มารยาทสังคมบนโต๊ะอาหาร มารยาทการใช้โทรศัพท์ หรือมารยาทการเข้าสังคม หรือพิธีต่างๆ ในวันสำคัญต่างๆ เขาทำกันแบบไหน อันนี้คือเราต้องเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดเนาะ คือเรียนรู้ในทางไหนก็มันมีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่กระทั่ง ถ้าเราสามารถคุยกับเขาได้นะคะ หมายถึงว่าคุณแฟนนะคะ ก็จริงๆเขาพร้อมที่จะอธิบายอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราอะอยากจะเรียนรู้จากเขาได้บ้างขนาดไหนแค่นั้นเอง อย่างอ้อมเองก็เรียนรู้จากคุณแฟนนะคะ คุณสามีไม่ใช่แฟนเนาะ ก็คือเราอยากรู้อะไรเขาก็จะบอก อันไหนที่มารยาทสังคมก็เป็นแบบไหน ต้องทำอย่างไร ปฏิบัติตัวยังไง คือเขาก็จะบอก เราก็จะซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เมื่อเราเจอเหตุการณ์แต่ละอย่างเราก็จะจำได้ว่าอ๋ออันนี้ต้องทำแบบนี้ เข้าสังคมแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยสู้ๆเนาะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ ข้อที่3อันนี้คือค่อนข้างสำคัญเลยกับนิสัยและอารมณ์ของผู้หญิงไทยก็คืออย่าคาดหวังมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเรียกว่าการคาดหวังมันไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันต้องอยู่ในความพอดี แล้วก็ต้องเข้าใจเรียกว่ามุมมองของนิสัยของคนญี่ปุ่นเขาด้วยนะคะ อย่างเป้าหมายของเราเนี่ยคือ เราตั้งไว้ได้เนาะเป้าหมายก็คือเป้าหมายแต่ความคาดหวังในความคิดอ้อมเชื่อว่าคนเราเกิดมามันต้องมีการคาดหวังอยู่แล้ว แต่ อย่าคาดหวังจนเกินตัวหรือคาดหวังสูงเกินไป อย่าคิดว่าเขาจะต้องทำตามสิ่งที่เราบอกในทุกๆครั้ง พอมันไม่เป็นอย่างที่ใจเราหวังเราก็พาลหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์ไม่ดีหรือทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้คาดหวังเยอะเกินจนเกินไปค่ะ เนาะอ้อมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือคนเราถ้าไม่คาดหวังมันก็จะไม่มีความหวังอ้อมคาดหวังเสมอแต่อ้อมคาดหวังแค่เล็กน้อย ไม่ได้เยอะคือสิ่งที่อ้อมคาดหวังอะอ้อมพร้อมที่จะรับได้เมื่อมันไม่ได้สมหวัง ทำไมอ้อมถึงรับได้รู้ไหมคะเพราะว่าอ้อมรู้อยู่แล้วว่าอ้อมทำความเข้าใจเขาได้ว่า จริงๆแล้วคือเราแทบที่จะไม่ได้มีความหวังกับเรื่องที่เราคาดหวังเลยนะ แต่ว่า คือถ้าเราคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบไม่ได้รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เราคาดหวังนึกออกไหม แต่พอแบบว่า พอวันหนึ่งอะวันใดวันหนึ่งโชคดีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นดวงที่โชคดีอยู่ๆสิ่งที่เราคาดหวังอยู่ๆมันสมหวังขึ้นมา อันนี้มันก็ถือว่าทำให้เราจิตใจเรามันดีขึ้นแต่ในเมื่อมันไม่สมหวังมันอ้อมก็รู้สึกเฉยๆปล่อยผ่านแค่นั้น เนาะอย่าไปโฟกัสแล้วก็อย่าเอามาเป็นเรื่องใหญ่แล้วอย่าเอาสิ่งนี้ มาทำลายความรักเราให้มันพังนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่4เนาะอันนี้คือเบสิกเลยก็คือต้องเรียนรู้ภาษาเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นภาษาของเขาหรือว่าภาษาของเราเนาะอย่างถ้าเราคบกับเขาเขาเป็นคนญี่ปุ่นจะให้โน้มแล้วเขามาเรียกว่ามาเรียนรู้ภาษาเฉพาะภาษาไทยเองมันก็ไม่ใช่เนาะก็เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาเขาเบื้องต้น เพราะว่าอย่างเวลาเราไปพบเพื่อนกลุ่มเพื่อนต้องมีแนะนำตัวภาษาเบื้องต้นก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบไปนั่งคุยอะไรกับเขามากมายค่ะตามมารยาทสังคมเฉยๆ แนะนำตัวการกล่าวทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบว่าการกล่าวชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นประโยคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้าเราสามารถทำได้มันก็เป็นผลดีกับเราเองเนาะดีกว่าเราแบบคบกับ คนที่เรารักแต่ไม่พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งที่เขาเป็นเลยอันนี้คืออ้อมมองว่า มันไม่ใช่ความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะ อยากได้ผลประโยชน์ อะไรจากตัวเขาหรือเปล่าอันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองคิดกันดูนะคะแต่ว่าถ้าในมุมของอ้อมถ้าเกิดว่ามันไม่เรียกว่าไม่ได้ถูกใจท่านไหนไม่ได้ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้คืออ้อมแสดงความคิดเห็นในมุมของอ้อมเองนะคะแล้วอ้อมเชื่อว่า4ข้อนี้จะเป็น4ข้อที่สามารถที่จะนำพา ทุกคนไปสู่เป้าหมายเรื่องความสัมพันธ์ เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่น ให้ดีขึ้นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นะคะ ยังไงก็ข้อไหนที่ถูกใจก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะก็โอเคนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถลงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ See you นะคะ คลิปหน้านะ